เอาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox เนาะวันนี้เราก็จะมาหาคนที่เป็นคนจริง ๆนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์นะคะอุ๊ยไก่ที่นี่เขาเป็นอะไรเขาไก่ปริโอกินหรือเปล่าคะตัวผอมๆเนาะผู้ลี้ภัยนะคะ เลิศได้เป็นสัตว์เนาะโอ้ยเริ่มเกมมาก็เป็นตัวอะไรวะ นี่คือหมาแล้วหมาตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมนะคะปลอมตัวเป็นไก่ดีกว่า นี่ค่ะ ไก่มาแล้ว ฉันคือไก่นะคะ อย่ามามโนนะคะ ว่าฉันเป็นคนนะคะ ฉันคือไก่เนาะนี่เลยค่ะ มาที่สวนยายม่อมสักหน่อยนะคะสวนยายม่อมมีอะไรฉันกินบ้างอุ้ยงานเข้างานเข้าแล้วเดินสวนเจ๊เข้าไปหนึ่งแบบนะคะทำทีทำท่าว่าฉันไม่กลัวนะคะเขาจะได้ไม่สงสัยเราไงเฮ้ยไอ้นี่เขายิงกาดเลยค่ะเขายิงมั่วเลยนะคะเดี๋ยวก็โดนคนอื่นเขาหลอกนะคะ อีเจ๊ผมบ๊อบนี่เขายิงมั่วเหมือนกันนะคะเนี่ยเจ๊ยิงค่อยๆยิงก็ได้ค่ะลูกกระสุนหมดเนาะโอ้โห บ้านจะผลิตลูกกระสุนแหละเนาะยิงไม่สนที่ไม่แคร์ใครเลยจังหวะนี้ฉันออมค่ะ บอกเลยว่าการที่เราไปที่ที่คนไม่มีนะคะ มันจะเป็นอะไรที่เลิศมากค่ะนะคะ โอเคโอ้ยติดอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยชิบหายแล้วกระโดดอุ้ยตายแล้วแอบได้ปะเนี่ยมีคนรู้ปะเนี่ย มันวงขึ้นมานะคะคุณผู้ชมเราต้องระวังให้ดี ดูเหมือนว่าคนพวกนู้นจะอยู่แถวนู้นหมดเลยนะฮะเบาๆนะคะทุกคนฉันแอบอยู่ในพุ่มไม้นะคะหวังว่ามันคงจะไม่มายิงฉันหรอกนะ ดูเพื่อนของฉันสิโดนยิงไปหลายตัวแล้วว่า เฮ้ยเป็นอะไรที่เลิศเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาแถวนี้เลยอะเขาไปยิงกันแถวนู้นหมดเลยนะคะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่คนไม่มีนะคะ มนุษย์อะอยู่ที่ไหนก็วุ่นวายที่นั่นนะคะ ไอ้พวกมนุษย์ใจทรามเฮ้ยมีไก่ยืนงงอยู่ตรงนี้ว่าเอ้ยเพื่อนเราที่ว่ามึงไปไกลๆโอ้ชิบหายแล้ว มันรู้แล้วคุณผู้ชมนี่ยายพุ่มยายพุ่มได้ไหมติดโอ้ยตายแล้วฉันต้องเข้าไปที่สวนยายม่อมนะคะยายม่อมมึงมีอะไรให้กูกินบ้างยายม่อมอุ้ยเหมือนจะโดนยิงไหมคุณผู้ชมไอ้กระตักกระตักไปที่อื่นมึงจะไปยิงฉันเลย ไปเดี๋ยวนี้นะคะโอเคปลอมตัวคุณผู้ชมปลอมตัวเนียนๆค่ะวันนี้นะคะทำเนียนๆทำเนียนๆจังหวะนี้ทำเนียนๆก่อนคุณผู้ชมนะคะปลอมตัวเป็นหมาเออนี่แหละอุ้ยชิบหายแล้วต่อหน้าต่อตามันเลยเออฉันโดนยิง มาค่ะ let's go มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เป็นสัตว์หรือเปล่านะคะผู้ลี้ภัยค่ะ ไม่ปลอมตัวเป็นจระเข้ดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ เพื่อไปแอบใต้น้ำนะคะ แต่ว่าต้องระวังไอ้วงๆให้ดีนะคะ บางทีเกมมันก็สุ่มมานะคะ แบบว่าให้เป็นวงนะคะ คนมันก็จะรู้ละว่าเราอยู่ไหนนะคะ แล้วก็ทำทีทำท่าว่ายน้ำไปนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะว่ายขอบขอบสระนะคะ ไม่ให้มันรู้นะคะไอ้พวกมนุษย์ใจทราม อยู่ที่ไหนก็ฆ่าสัตว์ที่นั่นเนาะนะคะ เออ นี่ค่ะทำเนียนไปนะคะ ชิบหายเผื่อกระโดดคุณผู้ชม สิ่งที่สำคัญคือต้องระวังคือการกระโดดนะคะ เพราะว่า NPC เนี่ยมันไม่สามารถกระโดดได้คุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยมันจะกระโดดได้นะคะ นี่ค่ะจระเข้ว่ายน้ำหาของกินเนาะฉันคือ NPC ฉันเป็นสัตว์เป็นจระเข้จริงนะคะ อย่ามาทำฉันเลยนะคะ นี่เลยแหวกว่ายไปมานะคะ นี่อ่ะแอบตรงนี้คุณผู้ชมนี่ มาแอบตรงนี้คุณผู้ชมนะคะหวังว่ามันจะไม่รู้ แต่ถ้ามันจะรู้มันก็รู้ตอนที่มันวงนี่แหละคุณผู้ชมวงสีแดงอะนะ นั่นไงกูว่าแล้วมันวงแล้วคุณผู้ชม พูดปุ๊บมันวงปั๊บเลยนะคะเมื่อกี้เกือบกระโดดเก็บเหรียญถ้ากระโดดเก็บเหรียญนี่คือมันรู้เลยนะตอนนี้ฉันมาว่ายอยู่แถวก้อนหินนะคะมาหาลูกออสกินแถวนี้มีลูกออสกินบ้างไหมนะไม่มีเลยนะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยตรงนี้มันมีภูเขียวอ่ะคุณผู้ชมสามารถแอบได้ปะวะเฮ้ยแอบได้ นะคะแอบมิดแอบมิดเลยคุณผู้ชมวงเขียวแล้ววงแดงแล้วมีคนเห็นปะเนี่ยไม่มีคนเห็นแน่นอนค่ะพี่ว่านะคะนี่เลยแอบใต้นี้คุณผู้ชมเขียวอร่ามเลยนะคะเขียวไปหมดเลยนะคะพี่คิดว่ามันไม่รู้หรอกนะจ๊ะมันไม่มีทางรู้แน่นอนดูดิมันอยู่แถวนู้นกันหมดเลยคุณผู้ชมไม่น่าจะมาแถวนี้แหละนะคะพี่ว่าพี่รอดแน่นอนค่ะ 100% 1000% นะคะถ้าไม่รอดให้เอาตีนมาเหยียบหน้าได้เลยค่ะเดี๋ยวบอกพิกัดบ้านล้อเล่นคุณผู้ชมพี่ล้อเล่นนะคะอย่าไปหาพิกัดบ้านพี่นะขอร้องเฮ้ยมีคนเดินมาแถวนี้เพื่อนเรานี่ว่าเพื่อนเรานะคะมันจะมาหาเราปะเนี่ยเฮ้ยมาปะเนี่ยมาเพื่อนมาแอบใต้นี่เร็วไปแอบใต้นี่โอ้โหแล้วตัวมันส้มด้วยคุณผู้ชมนะคะตัวมันส้มตัวมันอะไรเนาะ โหเหลือต้อง7คนคุณผู้ชมนะคะหากันได้เก่งเลยอะ อะไรอะตาถั่วกันหรือยังไงอะเหลือก็ต้อง7คนนะคะ จังหวะนี้ไปเยาะเย้ยสักหน่อยคุณผู้ชมนะคะนี่เลยฉันอยู่นี่ค่ะนี่เก่งจริงก็ยิงค่ะนี่เลยฉันอยู่นี่ค่ะกระโดดโชว์ไปเลยค่ะไอ้พวกตาถั่วเนาะหาไม่เจอหรือยังไงคนซ่อนชนะนะคะชนะแบบเลิศๆแบบเชิดๆเลยอะค่ะเฮ้ยมีคนเป็นลมว่ะโอ้เล่นเกมมากไปเป็นลมแล้วน้องไปพักผ่อนบ้างนะเฮ้ยไปเล่นด่านนี้กันบ้างคุณผู้ชมด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยนะคะแคปปิ้งไฟหรอเฮ้ยน่าเล่นนะเนี่ยโอเคเล่นด่านนี้เถอะ มันมีบ้านให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเราสามารถไปแอบได้เนาะเป็นตัวอะไรดีพี่ว่าเป็นตัวสีน้ำตาลคือจะเลิศสุดนะคะมันจะกลมกลืนกับบ้านที่สุดนะคะหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองดูสิอ่ะมานอนเลยกันคุณผู้ชมเราพักผ่อนเนาะ มันจะเนียนเปล่าวะไม่รู้คุณผู้ชมมันจะเนียนหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้มันกำลังซ่อนแล้วค่ะมันกำลังหานะคะนี่อุ้ยชิบหายแล้วไปกระโดดเอาไปกระโดดให้มันเห็นนะคะคุณผู้ชมอย่านะอย่าหากระโดดเด้อมาสงสัยทันทีนะคะ เอ็งกระโดดทำไมฮะกระโดดแบบนี้เป็นคนใช่ไหมใช่ไหมล่ะมันจะพูดแบบนี้เลยคุณผู้ชมเชื่อพี่นะคะ ให้พวกมันหาไปค่ะพี่บอกเลยว่าด่านนี้พี่ก็ชนะแบบใสๆนะคะ เพราะว่าเรามีกลยุทธ์ทุกวิถีทางนะคะเพื่อจัดการกับมันเพื่อรับมือกับมันนะคะเฮ้ยหมาตัวนี้ยืนเฉยทำไมเนี่ย จะยืนเฉยสิคะนี่เลยค่ะทำเป็นทีเป็นผู้ผูตัวเมียกันนะคะที่รักจะไปไหนจ้า ถึงฤดูผสมพันธุ์แล้วจ้า ออกลูกออกหลานกันเร็ว <laughs> จะบ้ากระมังนะคะถ้างั้นเราจีบม้าแทนได้ปะถ้าม้ากับหมาผสมพันธุ์กันจะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นก็หัวเป็นม้าตัวเป็นหมาสิคะหุ้ยชิบหายแล้วจุดแดงๆขึ้น เราอยู่ในล่อตาล่อใจด้วยถ้ามันเห็นแบบนี้นะคะมันยิงโป้งเลยนะคะถ้าเราเดินแบบจงโจแจ้งๆแบบนี้พี่คิดว่าพี่จะต้องหาทางแอบนะคะถ้าไม่หาทางแอบนี่คือตายหาคาที่แน่นอนค่ะ ถ้าเราจะเอาหัวมาปักตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชมนะคะแอบเนาะหุ้ยไม่ได้ว่ะมันฉลาดนะคะคุณผู้ชมเขาไม่ให้ข้าวว่ะเขาปิดกั้นนะคะแบบนี้อุ้ยชิบหายแล้วมันมีคนยิงกาดคุณผู้ชมอย่าไปเด็ดขาดนะคะ ถ้าเห็นคนยิงกราดอย่าไปพวกนี้มันบ้าเลือดนะคะไอ้พวกนี้มันบ้าเลือด ลูกกระสุนเขาไม่ได้มีจำกัดไงคุณผู้ชมอุ้ยชิบหายแล้วปุ่มแดงขึ้นเอ้ยงานเข้าแล้วต้องหาที่แอบแล้วคุณผู้ชมเดินโจ่งแจ้งแบบนี้มันไม่ได้นะคะมันอายเขา ฉันเป็นหมาฉันอายเขานะคะฉันต้องการเป็นคนเนาะไปค่ะนี่แหละแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะคะถ้าคนมันไม่มาแถวนี้เนี่ยจุดแดงขึ้นมันก็ไม่รู้อุ้ยก่อนมีคนมาว่ะคุณผู้ชมเอาไงจะเข้าบ้านไหมเนี่ยอย่าเข้านะคะพุทธังบังตาสังฆังบังตาสาธุนี่เลยค่ะ ท่องมนต์แล้วไม่สามารถมาได้แน่นอนค่ะ 100% นะคะฉันคือสายสวดมนต์ค่ะนี่เลยพวกเองไม่รู้หรอกนะคะเล่นของเนาะพี่เล่นของนะคะอุ้ยจุ่มปุ่มแดงขึ้นแล้วนะคะแถวนี้ไม่มีคนค่ะไม่ต้องกลัวนะถ้าไม่มีคนที่แถวนี้ไปได้ปะอุ้ยไปได้คุณผู้ชมมาแอบตรงนี้เลยละกันตรงนี้แหละคือที่เลิศที่สุดนะคะไอ้เลข8นี่คืออะไรคุณผู้ชมกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยมันมียั่วยุด้วยคุณผู้ชมมียั่วยุด้วยนะคะก็ยั่วยุไปเลยสิคะหนึ่งกลุ่มนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่18 17วิเท่านั้นนะคะ ก็ไปล่อตีนล่อมือกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยค่ะมาสิมึงยิงสิมาสิมาสิมาสิตุ๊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 คุยจิ๋มแล้วอุ้ยงานเข้าอุ้ยติดไม้ติดไม้คุณผู้ชมไปแล้วเฮ้ยปลอมตัวปลอมตัวปลอมตัวฉันโดนไล่ยิง อุ้ยไม่น่าเลยกูอุ้ยหัวสั่นเจ้าเข้าเลยกู